มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์หอบฝันหรือว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับหลังจากที่จะมีงานบุญใหญ่ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้แน่นอนครับพ่อเอกถ่ายคลิปไปดูแล้วศรีสะเกษสร้างบ้านเร่งเทพื้นเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและความสวยงามมากที่สุดครับ
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
ถ้าเทปูนแล้วก็ จอดรถสะดวกสบายครับบัดนี้ บ่เละ ฝากพี่น้อง Fc แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ ผู้ใดอยากร่วม ทำบุญนำก็ทักได้เลยครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวงานก็ สามสิบตุลาคม สนามโรงเรียนหม้องเก่าครับ แล้วก็ ผู้ที่บ่ได้มาก็ถ้าซื้อบัตรก็สามารถลุ้นรางวัลได้ครับ เลขหางบัตร
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี Fc สาวน้อยแล้วก็ Fc น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่าใกล้กันเข้ามาแล้วเนาะในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็คือวันบุญกฐินหรือว่าวันบุญใหญ่บ้านหนองคูหรือว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับก็จัดขึ้นน่าจะเป็นปีที่สองหรือปีที่สามแล้วทุกคนไม่แน่ใจแต่ว่าก็จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกปีเลย ปีก่อนหน้านี้ก็ หนึ่งพฤศจิกายนเนาะแล้วก็ปีนี้ก็ได้วันที่สามสิบตุลาคมทุกคนก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวแล้วแหละก็เป็นการชี้แจงนั่นแหละครับว่าวันที่สามสิบตุลาคมเนี่ยบุญกฐินบ้านตำบลจานอำเภอเมืองบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็คือจะมีหมอลำซอดแจ้งนะเช้าในวันที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็น ทีมไทยรถแห่ของเสี่ยอาร์มเด้อจ้ามาให้กำลังใจมาเอาบุญนำกันหลายๆเด้อจ้านี่อุ๋งอิ๋งเพชรแพงโพสต์ไว้ประมาณนี้แสดงว่านี่แหละครับเป็นที่ แน่ชัดแล้วว่า เป็นศิลปินแล้วก็แดนเซอร์ของทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละแต่ว่าเนื่องด้วยมันอยู่ไกลงานกันนะทุกคนก็คือก็อีกงานหนึ่งอ่ะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยน่าจะอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ว่าก็ยังเป็น ชุดการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะมาทำการแสดงกันที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองคูกันนั่นแหละครับรวมไปถึงเมื่อเช้าในช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นไทยรถแห่เนาะแน่นอนครับเสี่ยอาร์มก็อำนวยการโดยเสี่ยอาร์มจริงๆก็เสด็จกันแน่นอนและแน่นอนครับหลังๆมานี้ก็จะเห็นบรรดาพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยหลายๆคนในเพจ Facebook ในความเคลื่อนไหวส่วนตัวเนี่ยก็จะ เริ่มลางานกันแล้วทุกคนแต่นั่นต้องยอมรับแบบนี้ว่าลางานยากจริงๆสำหรับในส่วนของพี่ฮักนะก็ถือว่าเป็นวันพฤหัสทุกคนเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นอะไรที่ยากมากไม่ไม่ไม่ไรถ้าไปทำไปไม่ได้ก็คงจะเข้ากลุ่มปิดกันแล้วนั่นแหละก็เราลองดูกันบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พลาดกันแน่นอนเพราะว่าติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่แน่นอนครับประเด็นที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นในส่วนของบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่นี่แหละเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนาะเขาจะได้เห็นความเคลื่อนไหวในส่วนของร้านกาแฟนะที่ได้มีโอกาสดำเนินการกันแล้วก็ทำกันใกล้เสร็จแล้วแหละปูกระบุงกระเบื้องสวยงสวยงามกันแล้วแล้วก็เป็นโดมห้องครัวเนาะหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้ก็เริ่มจะปรับพื้นเทปูนกันแล้วแหละอ่าแล้วก็จะได้เห็นแล้วหลายๆคนบ่นมาเป็นปีอ่ะเคยเห็น เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ย บ่นเรื่องเนี้ยมาเป็นปีละเราพอไปเห็นคอมเมนต์พอไปชูดูช่องพ่อช้างทีไรดูช่องพ่อเอกทีไรอ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็เอาจริงๆก็เขาเขาก็น่าจะเป็นห่วงนั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะเทพื้นสักทีนึงเมื่อไหร่จะปรับผิวพื้นสักทีนึงเพราะว่ารถมันเข้ายากมันจะเป็นขี้ตมมันจะเป็นเลนอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้รถมันเปื้อนส่งผลทำให้แบบวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับมันก็ถ้าจะเกิดจะเทพื้นเลยแต่ว่าไม่ได้ดัดแปลงหรือว่าไม่ได้มีการต่อเติมอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ต้องเกิดความสกปรกอีกอยู่ดีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยวางแผนไว้ดีมากเลยนะทุกคนเอาจริงแล้วตอนเนี้ย การจัดการเนี่ยเริ่มเต็มพื้นที่แล้วลงรถมาแล้ว ร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่หรือว่าอ่านขายของที่ระลึกเนี่ยมาแล้วห้องครัวมาแล้วโดมดาดฟ้ามาแล้วแล้วก็เนี่ยพอตรงนั้นน่ะมันเต็มเต็มเอ area แล้วแล้วก็นี่แหละสามารถที่จะเทพื้นได้ก็ดำเนินการทันทีก่อนที่จะถึงวันบุญใหญ่ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็จะเดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนั่นแหละเอาจริงๆก็อยู่แถวๆนั้นแต่ก็คือนี่แหละเริ่มเทพื้นกันแล้วก็จะได้เห็นความสะอาดมากขึ้นก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆที่พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านจัดการให้สำหรับทีมงานคุณภาพเนาะแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยู่บ้านก็มีการถ่ายคงถ่ายคลิปไม่เห็นกันเล็กๆน้อยๆสำหรับพ่อเอกเนาะสองสามคลิปแล้วก็ได้ติดตามบรรยากาศกันก็ถือว่านี่แหละขายคลายเหงากันไปได้บ้างแหละเชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยเลื่อนหาคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดทั้งวันนั่นแหละใช่ไหมล่ะครับถ้าใช่แล้วคอมเมนต์มาหน่อยแต่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงคิดอย่างนั้นแหละว่าเมื่อไหร่พ่อเอกจะลงคลิปนะเมื่อไหร่พ่อเอกจะอัปเดตความเคลื่อนไหวนะอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันก็คือวันบุญใหญ่เนี่ยวันที่สามสิบตุลาคมมีอะไรบ้างก็จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะมีน้องธิดาลาวที่จะมาร่วมขึ้นเวทีทำการแสดงด้วยแล้วก็จะมีไทยรถแห่เนาะในวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็ บัตรราคาหน้างานเนี่ยประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถ้าไม่เกินนี้แล้วก็บัตร บัตรกลุ่มปิดเนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ดำเนินการส่วนบัตรส่วนส่วนบัตรหน้างานเนี่ยประมาณนี่แหละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทประมาณนี้ก็เข้าไปร่วมทำบุญกันได้สำหรับบุญกฐินบุญใหญ่ทำบุญร่วมชาติทำอ่าตักบาตรร่วมขันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นในส่วนของพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนนั่นก็ทำไปเล็กๆน้อยๆกันบ้างแล้วแหละหลายๆรอบแล้วทำเล็กๆน้อยๆแต่ทำหลายๆรอบนะทุกคนเพราะว่าเวลาเจอทีไรเนี่ยอุ๋งอิ๋งวันนั้นก็จะแจกซองขาวที่กินซ่านรังสิตเนี่ยก็ทำไปนิดนึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะโอนตามไปอีกทีเพราะว่าเรานี่แหละจะได้ร่วมทำบุญด้วยบุญใหญ่นะเอาจริงๆแล้วประจำปีเลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญ กฐินพระป่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกันไปแล้วก็จ้างกันไปส่วนใหญ่ทางสมัยก่อนก็จะเป็นแบบ มาทำงานที่กรุงเทพมหานครอะไรอย่างเงี้ยพอกลับบ้านออกพรรษาทีก็จะเป็นตั้งกองพระป่ากองกฐินกันแล้วก็จ้างหมอลำกันอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง character เนาะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองแล้วก็จ้างหมอลำตัวเองไปเล่นบ้านที่ตนเองไปเล่นบ้านตนเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงเองด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็จะเห็นบรรยากาศกันแบบนี้มาปีสองปีแล้วทุกคนแล้วก็บรรยากาศชื่นมื่นนะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะเห็นกันทีมพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนก็ไปร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากมันชนวันเสาร์แต่ว่าปีนี้ยอมรับว่ามันชนวันพฤหัสทุกคน นั่นก็แอบแอบเสียดายแต่ก็อาจจะร่วมส่งกำลังใจแหละเอาจริงๆก็ไม่ได้กล้าการันตีว่าจะได้ไปหรือไม่แต่ว่าทีมพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคนก็เริ่มขยับขยายกันแล้วว่าจะลางานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกันใครไปก็ขอให้เดินทางโดยนี่แหละปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วก็ได้บุญได้กุศลกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันไปเต็มๆส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็ร่วมส่งกำลังใจกันแน่นอนครับวันสองวันนี้ก็จะได้เห็นนี่แหละความสวยงามของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอัปเดตกันขึ้นมาแล้วเทปูนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เห็นว่าหลังจากนี้ก็จะสะอาดตามากขึ้นสำหรับอาณาจักรของบอสน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะก็ต้องยอมรับว่าในแอเรียนั้นน่ะพื้นที่ สองสาม ไร่นั้นน่ะน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านแล้วมั้งหลังๆมาเนี่ยพอจะเห็นพอจะเห็นตรงนั้นทีตรงนี้ทีผุดขึ้นมานะเป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็นการออมทรัพย์สินนั่นแหละทุกคนได้มาก็สร้างไว้เพื่อเป็นแบบ เติมเสริมเติมแต่งในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะแต่ว่าก็ได้เห็นเป็นรูปธรรมที่พ่อพ่อแม่ Fc เนี่ยได้เชียร์กันมาได้เห็นกันมาเราก็มีความภาคภูมิใจกับน้องนั่นแหละว่าเวลาไม่มีก็คือไม่มีจริงๆหลังก่อนก่อนหน้าเนี่ยมีการโพสต์รูปกันนะว่าบ้านอุ๋งอิ๋งแพงเป็นยังไงและปัจจุบันเป็นยังไงก็ถือว่าแสดงความยินดีสำหรับบ้านหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะสำหรับอาณาจักรบอสน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีความอัปเดตมากยิ่งขึ้นแล้วแน่นอนครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็อยากจะหยิบยกประเด็นในส่วนของการอัปเดตบ้านหอบฝันหรือว่าอาณาจักรหอบฝันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแน่นอนหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ